สวัสดีจ้ะพี่น้องมื้อนี้ลูกค้าสิมา <coughs> อบผิวสมุนไพรแล้วก็ขัดผิวสปาผิวนวดลายเส้นจ้ะข่อยก็สิเตรียมอ่าตู้อบต้มน้ำร้อนอ่าเตรียมตู้อบไว้รอลูกค้าแล้วก็เตรียมเตียงเตรียมหยังให้ลูกค้าเบิ่งอันรอจ้ะ อันมาเบิ่งกันจ้า ว่าข่อยเตรียมหยังแหน่เนาะพี่น้องชีวิตข่อยประจำวันชีวิตเมียฝรั่งโลโซพี่น้องเอ้ย นี่ละจ้าอันนี้คือเตียงนวดไทยข่อยเนาะแต่มื้อนี้ลูกค้าหาสิมาอบผิวขัดผิวสปาผิวสองคนจ้าเพิ่นนัดไว้แต่มื้อวานนี้แล้ว ข่อยก็เตรียมอัน ต้มน้ำร้อนจ้าพี่น้อง ต้มน้ำตู้อบไว้ให้รอเพิ่นแล้วจ้าใส่อันไฟอุณหภูมิความร้อนอยู่ที่ร้อยยี่สิบจ้า นี่เด้อจ้าอันนี้ก็เป็นตู้อบจ้าเดี๋ยวสิเปิดให้เบิ่งเด้อ อบได้สองคนจ้า ถ้าคนตัวน้อยตัวใหญ่ก็ได้ผู้เดียวจ้ะพี่น้อง ต้มน้ำร้อนต้มหยังแล้วจ้า ทางนี้จ้ะหม้อน้ำร้อน ต้มรอประมาณเดือดแล้วจ้ะ เดือดพรวดๆแล้วอันนี้ก็จะเป็นเตียงรอเนาะจ้ะ ปูเตียงปูหยังรอลูกค้าละจ้ะ ผ้าคลุมผ้าปูเตียง ขัดนั่นนวดแล้วเราก็เปลี่ยนผ้าให้ลูกค้าอีกคนใหม่จ้ะบ่ได้ใช้ผืนเก่าจ้ะพี่น้อง <coughs> อันนี้ก็ เป็นโต๊ะเครื่องวางของให้ลูกค้าเนาะจ้ะ อ้าวอันนี้วางโทรศัพท์เครื่องทำมาหากินข่อย <laughs> อันนี้ก็จะเป็นที่อ่า แขวนอ่าเสื้อผ้าลูกค้าเนาะจ้ะเวลาเพิ่นมาถอดเสื้อผ้าออกอะเพิ่นแขวนไว้นี่กระเป๋ากระเป๋าโทรศัพท์เพิ่นก็วางไว้ ชั้นอันเก็บของนี่จ้า ก็เป็นอ่า อันนี้ก็เป็นน้ำมันหอมระเหยในห้องจ้ะจะได้หอม มีหยังครบเพียบพร้อมอันนี้ก็เป็นกระดาษเช็ดเป็นกระดาษทิชชู่เป็นเจลแอลกอฮอล์ล้างมือจ้ะเป็นมีกระจกมีหวีให้ลูกค้าจ้ะ อันนี้ก็เป็นอ่ารูปภาพการนวดการหยังอ่าให้ลูกค้าได้เบิ่งในห้องนวดเนาะจ้ะอันนี้ก็เป็นนาฬิกานี่คือขาดบ่ได้เลยจ้ะพี่น้องต้องมีนาฬิกาเบิ่งเวลาจ้ะ สี่โมงจ้ะสิบโมงสิบโมงตรงนัดลูกค้าไว้เนาะก็เตรียมความพร้อมความหยังไว้รอลูกค้า <coughs> ทางพี่ก็จะเป็นฝั่งอ่าเปิดเพลงมิวสิกเนาะแต่ข่อยบ่ได้เปิดย้านมันติดลิขสิทธิ์จ้ะถ่ายให้ซุเจ้าเบิ่งก่อน เป็นเพลงผ่อนคลายน้ำตกไหลเพลงอ่าเป่าแคนแล้วถ้าสิเลือกเอาจ้ะแต่ส่วนมากข่อยมักเปิดเพลงอันน้ำตกไหลจ้ะมันผ่อนคลายดีจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นอ่าโต๊ะเก้าอี้นวดเท้าจ้ะ หรือว่าไว้นั่งอ่าให้ ลูกค้านั่งแล้วก็ญาติลูกค้ามานั่งก็มานอนมาเล่นหยังได้จ้ะ อันนี้เป็นอ่า ห้องไว้ว่าอันเฉพาะเลยจ้ะ ส่วนมากก็มีลูกค้าที่โทร book มาค่ะ เป็นครอบครัวก็มาอยู่ในห้องนี้ข้อยก็เปิดแอร์ให้ลูกค้า เพิ่นก็อยู่ในนี้มันบ่ร้อนเนาะจ้ะอยู่ในห้องนี้ จ้า อันนี้ก็เป็นห้องนวดเข้าไปจ้า เป็นส่วนตัวจ้า ก็จะเป็นห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าหรือห้องอันห้องน้ำห้องอาบน้ำเวลาลูกค้าคัดตัวแล้วเด้อจ้าพี่น้องก็เข้าไปเบิ่งกันจ้า ทางพี่ก็จะเป็นห้องน้ำจ้ะเปิดประตูเข้าไป ก็จะเป็นห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าหรือห้องน้ำรวมกันจ้ะเพราะว่ามีแต่ลูกค้าเขาในนี่จ้ะเพราะว่าห้องน้ำข่อยก็อยู่ข้างเทิงจ้ะ อันนี้ก็เปิดประตูเข้าไปเนาะแล้วก็ต้องเตรียมความพร้อมสะอาดสะอ้านคัดห้องน้ำเช็ดห้องน้ำไว้รอลูกค้าเลยจ้า อันนี้ก็เตรียมผ้า ผ้าเช็ดโตพื้นใหญ่แล้วก็พื้นน้อยไว้ลูกค้าเช็ดหน้าค่ะ เตรียมไว้รอลูกค้าจ้ะพี่น้อง อันนี้ถ้าลูกค้าอยากอาบน้ำอุ่นเฮากะมาเปิดสวิตช์อ่า ตรงนี้ให้ลูกค้าก่อนเปิดไฟทำงานเนาะแล้วเฮาก็ไปบอกลูกค้าปรับความร้อนเอาเฮาก็ไปปรับบอกลูกค้าแนะนำลูกค้าจ้ะอันนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำก็จะมีฝักบัวมีน้ำอุ่นเนาะถ้าลูกค้าอยากตักขันแบบธรรมชาติก็มีถังตักขันได้จ้ะ <coughs> ฝั่งทางนี้ก็เป็นกระจกจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นซิงค์ล้างมือล้างหน้ามีผ้าเช็ดมือมีกระดาษทิชชู่เช็ดมือแบบเรียบร้อยจ้า อ่ะก็จะเป็นห้องน้ำโถส้วมปัสสาวะอุจจาระต้อนรับลูกค้าโดยตรงเลยจ้ะทางนี้ สะอาดสะอ้านจ้ะพี่น้อง ทำความสะอาดทุกมื้อค่ะ เตรียมความพร้อมพร้อมรอลูกค้าเอาลิ้นอยากพันกันแล้วข่อย ทางพี่จ้ะ อันนี้ก็คือห้องน้ำ ก็จะมีดับหอกดับเพลิงนำเด้อจ้ะอยู่เฮือนข่อยเพราะว่าสาธารณะเพิ่นมาตรวจเฮาต้องเฮ็ดตามระเบียบตามกฎหมายเนาะห้ามสูบบุหรี่กิ่งเตือนไฟฟ้าอันนี้ก็ใบประกอบการนวดของข่อยสมาคมนวดแผนไทยแห่งประเทศไทยเพื่อสิขอได้พี่น้อง เออไปขออยู่กรุงเทพเด้อจ้ะต้องไปเอาเองรับเองจ้ะผู้อื่นไปรับเองแทนเองไผบ่ได้จ้ะ ก็เป็นลาการเปิดทำการเก้านาฬิกาถึงสิบแปดนาฬิกาจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องเสริมสวยข่อยจ้าเมื่อวานข่อยก็ได้เฮ็ดสีผมแต้มหงอกให้ลูกค้าสองคนจ้ะพี่น้อง อืมธรรมศาสตร์บ่จ้ะเงินข่อยอืม เดี๋ยวไปปิดห้องนวดไปก่อนเนาะกลิ่นความหอมมันจะระเหยออกจ้ะ ทางนี้ก็จะเป็นก็จะเป็นด้านหนีไฟเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดติดไว้จ้ะสาธารณะเพิ่นมาตรวจจ้ะ ทางพี่โซนทางพี่ก็จะเป็นหมองตากผ้าซักผ้าตากผ้าจ้ะ เป็นเด็กทางหนีไฟเฮาต้องเฮ็ดป้ายไว้จ้ะ ปิดห้องนวดไปก่อนกลิ่นมันจังหอมอยู่ในนี่จ้ะ ได้ไปเปิดห้องเสริมสวยไว้รอลูกค้าธรรมชาติทางนี้จ้ะโอ้ยทางนี้ก็จะเป็นธรรมชาติสวนหย่อมจ้ะพี่น้อง ข่อยจัดแต่งเองเฮ็ดเองเบิดเด้อจ้ะนี่ปลูกเองเฮ็ดเองเบิด ตัดหญ้ากับตาบางทีตาเพิ่นก็มาตัดให้จ้ะ ตานี่ก็คือพ่อข่อยจ้ะยายนี่ก็คือแม่ข่อยทั้งพี่จะเป็นห้องเสริมสวยเด้อจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวสิรีวิวให้เบิ่งจ้า โอ้ฝนตกบัดนี้อันตอนสร้างเพิ่นเฮ็ดเพิ่นบ่ได้ใส่น้ำยากันซึมให้เพิ่นบ่บอกเฮาเฮาก็บ่รู้นะจ้ะคันบอกเฮาก็สิไปซื้อมาให้ น้ำยากันซึมเนาะเวลาฝนตกน้ำมันบ่เข้ามันก็ น้ำเข้ามันก็สิเป็นด่างไหมคันถ้าใส่น้ำยากันซึมฝนตกน้ำมันก็บ่เข้ามันก็บ่เป็นลายด่างข่อยละทาสีอันใหม่คุปีคุปีพี่น้องเอ้ยอืม สร้างก็ได้บ่บอกบ่อันนะเฮาพอเฮ็ดเฮ็ดเรือนแล้วจังฮู้จังหยัง ผู้เต็มเลยพี่น้องอืมน้ำฝนมันสาดเข้าแล้วมันบ่มีน้ำยากันซึมเนาะจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องเสริมสวยเด้อจ้ะพี่น้องอันนี้คือเตียงสระจ้ะเมื่อวานลูกค้ามาเฮ็ดสีผมล้างไว้นี่อยู่อันก็จะมีน้ำอุ่นมีทีวีให้ลูกค้าเบิ่งเปิดให้ลูกค้าเบิ่งค่ะ สระซอยไดหนีบผมจ้าเฮ็ดสีแต้มงอกสีแฟชั่นบ่ได้เฮ็ดจ้ะพี่น้องสีธรรมดาที่แบบบ่ฟอก ข่อยก็สิเฮ็ดให้อยู่จ้ะถ้ามาแบบอยากฟอกข่อยก็บ่เฮ็ดให้จ้ะข่อยก็สิเน้นตามที่ข่อยเฮ็ดได้ข่อยคล่องเนาะพี่น้อง อันใดที่ข่อยบ่คล่องข่อยก็สิบอกปฏิเสธลูกค้าไปเลยจ้ะว่าข่อยเฮ็ดบ่ถนัด เพราะว่าข่อยเวียกหลายจ้ะข่อยจะเน้นทางนวดจ้ะพี่น้องข่อยมักทางนวดนวดข่อยจะรีแลกซ์กว่าจ้ะ ถ้ามาเฮ็ดเสริมสวยนี่แบบว่าข่อย ข่อยบ่ข่อยก็เฮ็ดได้อยู่แต่ว่าแบบว่า มันบ่ค่อยรีแลกซ์สำหรับข่อยลูกค้าอยากได้นั่นได้นี่ข่อย หนหวยจ้ะ <laughs> ข่อยก็เลยว่าเออข่อยบ่ถนัดไปเฮ็ดร้านอื่นเลยข่อยบอกข่อยเฮ็ดตามที่ข่อยเฮ็ดได้จ้ะ ก็จะเป็นรีวิวเนาะอันก็จะเป็นหม่อง นั่งต้อนรับลูกค้าจ้ะลูกค้านวดแล้วหรือว่ามานั่งรอ ลูกค้าเสริมสวยก็นั่งนี่จ้ะหรือว่านั่งกินข้าวรับประทานอาหารส้มตำก๋วยตอกก๋วยเตี๋ยวญาติพี่น้องมาลูกค้ามาเพื่อนสนิทมิตรสหายมาก็นั่งหม่องนี่จ้ะชมวิวจ้ะพี่น้อง จ้าทางนี้ล่ะจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นประตูทางเข้าเฮือนจ้ะทางเข้าร้านจ้ะก็จะเป็นแบบนี้จ้ะ ปิดไว้จ้ะลูกข่อยสิเข้ามา เออเปิดรอนี่ล่ะจ้ะ ก็จะเข้าไป ก็สิถามลูกค้าก่อนว่านวดอันเข้าห้องน้ำหรืออันปวดเยี่ยวบ่ ให้ลูกค้าเข้าห้องน้ำก่อนเนาะจ้ะอืม ต้นไม้รอบบ้านธรรมชาติรอบบ้านเด้อจ้ะพี่น้องเฮือนข่อย บ่ต้องไปหาไสไกลจ้ะธรรมชาติอยู่ในเฮือนเจ้าของนี่รอบข้างรอบหลังรอบหน้าอยู่จ้ะ ปลูกเองเฮ็ดเองกับมือบ่จ้ะพี่น้องเออเนี่ยจังนี่ล่ะข่อยจังว่าเวียกข่อยหลายจ้ะ จักสิเฮ็ดหยังแต่ละมื้อจ้ะชีวิตประจำวันนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวสิกวาดพื้นมันถ่าลูกค้าจักหน่อยกันจ้ะ เอ้ยลูกค้าข่อยก็เต็มร้านแบบนี้ล่ะจ้ะชีวิตประจำวันข่อย จังสิไปเออ อีนึงก็เข้าห้องนวดละจ้า อืม อบผิวละอีนี่ก็ทาซะจ้ะ ผสม ผสมอันผงคัดผิวให้ลูกค้าจ้า เพิ่นมักหยาบๆจ้ะ ข้อยก็เลยสิใส่ผงเกลือหลายๆจ้ะ เอาแบบว่าหลังทะลุทะลวงเลยจ้ะ คนๆให้มันเข้ากันจ้ะพี่น้อง ผสมคนๆเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวป้าไปเอาน้ำมาให้ กดเอาซ้ำครัวลุงจอแล้ว <laughs> จังสะดวกสบาย ฮะ
บ่เล่นดอก
เอาไปนอนเพื่อสิคัดเพื่อหยังแล้วมันถือเกลือถือหยังมันแสบล้างอันขี้เหงื่อขี้ไคลออกก่อน อืม
ใส่ผ้าเช็ดตัวออกไปเลยบอก หรือใส่ชุดอันนี้
ใช่ อ่านผ้าตรงนี้ค่ะใส่เข้ามาเลยค่ะล้างอ่างก็ได้ เตรียมเข้าเลยค่ะ
ท่านผู้จัดการคะ
ค่ะ
น้ำอะไร ผู้สองเสีย
ฮะอะไรนะ เอามันบอกออกมาหมดอ๋อ ต้องปรับละ
โอ้ แม่นว่า น้ำตาลแล้วอะไรตรงนี้
อืมท่านถอดล่าง
ด่างนี่แหละ
ถอดออกมาล่างแซ่ แซ่อหย่างก็ อ่านส่งได้ ไปถอดมาล่าง
ใส่อยู่
เออแซ่ไว้
อ๋อ ไม่เขียน
จ้า
เมื่อเขียนขีด
บาท เออเส้นผสมใส่ชูท่านในล่าง ขอบคุณค่ะที่เตือน อันลูกค้าว่าน้ำถอยบ่ไหลจ้ะพี่น้อง เออโพดโพลูกค้าก็ได้ ป้ามีช่อง YouTube เลยนะ เข้าไปดูช่อง YouTube นะ ยิ่งละเอียด เออ เข้าไปเลย นะเก้า
อยากอยากกดไลค์อยากอยากอะไรอยู่ YouTube แหละ
เมื่อไหร่วะ
จำรหัส
เอาแล้วค่ะ
จำรหัสถูกเกิน
ทางใน YouTube แต่ทางที่จะเล่น YouTube เนี่ย
จำรหัสอย่างเจ้าของบ่ได้ก็ได้เฮ็ดหยังบ่ได้ ค่ะสมัครใหม่นำ จ้า กระเป๋าแม่
เนี่ยจะเป็นอะไรจ๊ะ
ป่าใส่ก็ยังบ่เคยเข้าอยู่
อ้าวบ่เคยไปฟ้าใสบ่แม่
อืม
โอ้ย
แต่มันว่าเรื่องฟ้าใสมันเป็นอะไรเป็นอยู่
มีเบิดเนาะตุ่มอืม
มีเบิดทุกอย่าง
คือร้านเก่าอะนะ
มันก็เหมือนกับศูนย์ความงาม นะยายก็คือกันกับอยู่ข้างบิ๊กซีน่ะ
เฮามีแต่ไปซื้ออยู่ร้านกะอัน ฟ้าใสนะ
แต่เข้ามานี่มาเห็นใจ
หลายกว่าร้านเก่าอีก
มีเบิดทุกอย่าง
ฟ้าใสมีเบิด
อืม อืม
เขาสิย่างเลาะให้ได้เขาย้านเด็กน้อยนักศึกษาลักของเขา
น่าอายเขา
เขาย่างเลาะอัน
บอสพอคุณอืม
เขาว่าเด็กน้อยนักศึกษาเคยลักเขาว่า
กล่องเด็กกล่องก็มีอยู่ ช่วงนั้น
เพื่อล่ะ ยกหัวใส่อย่างเดียวรุ่น
จักแล้วก็ตอนขี่รถกายไปจุ้มเจ้าเอิ้นใส่ผู้ใดสละ
อืม